สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมารีวิวกับมือถือราคาเริ่ม 2,000 บาท จนถึง rate ราคา 5,000 ถึง 6,000 นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาตามลิงก์ด้านล่างครับผมนี้ให้ เพราะว่าพี่ก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อผมบอกเลยว่าทั้ง 12 ตัวนี้พี่ซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ พี่ก็กดจากลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนะผม บางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอม แล้วก็ผมไม่ใช่เครื่องผมศูนย์ Thai นะว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปครับ วันนี้พี่จะมารีวิวว่าเฮ้ยกับงบ rate 2,000 ก่อนว่าราคา rate นี้ตัวไหนคือคุ้มสุดครับ พี่ผมจะขอพูดถึงเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนี่ครับ Infinix Smart 9 ครับ ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดมาจากตัวที่เป็น Smart 8 ครับ body ในการดีไซน์มีความสวยงามของตัวเครื่องอย่างเยอะครับ บอกเลยว่าดีไซน์สำหรับพี่นะ รู้สึกว่ามันมีความสวยงามของการดีไซน์อย่างเยอะครับ ดูครับว่าตัวนี้ผมกันฝุ่นกันละอองน้ำ IP54 ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ดีไซน์อย่างสวยครับลำโพงคู่เป็นแบบตัว DTS ผมตัวนี้ถือว่าคุณภาพดีมากครับ กล้องหลัง 13 ล้านเป็น AI Camera ครับ บอกเลยว่าตัวกล้องดีมาก ด้านข้างครับผมตัวนี้คือปุ่มผมสแกนด้วยมือที่ปุ่ม power ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีผมแล้วก็หน้าจอผมให้เรามา 6.7 นิ้ว อัตรา refresh คือ 120 เฮิรตซ์ครับ ถือว่าดีมากครับ ปรับเป็น 60 90 120 ได้ ถือว่าตัวนี้เกินคุ้มจริงครับ กับงบ rate 2,000 น่ะ พี่รู้สึกว่า Infinix Smart 9 คุ้มจริง พี่ผมจะขอแนะนำในการสั่งซื้อใต้คลิปให้นะครับ นี่ครับ ดีไซน์อย่างสวยครับ ครับ พอผมถ้าเราสูสีกันเนาะ ถ้า Infinix ผมตัว Smart 9 ต้องไปครับผมนี่ครับ คือสูสีผมสเปคตัวนี้ อันนี้ Helio G81 Octa Core RAM 3 จิกบวกเพิ่ม 3 จิก อันนี้ตัวผมที่เป็นตัว Unisoc T615 Octa Core ครับ เจ้าตัว Tecno Spark Go 1 กับ rate ราคา 2,000 ครับ ตัวนี้พี่ใช้มาถือว่าสเปคเกินคาดจริงครับนี่ครับ มีสีดำกับสีขาวครับ ที่พี่ใช้งานมารู้สึกว่าดำกับขาว ถือว่าคุณสมบัติมันเพียงพอจริงครับ นี่ โอเคมากครับ อีกตัวคือเจ้าตัว Tecno Pova 6 กับราคา rate 5,000 แล้วก็ Tecno Pova 6 Pro แล้วก็เจ้าตัว Tecno Pova 6 Neo ครับผมใช้งานดีมาก 6 Neo บอกเลยว่าเกินคุ้มครับ 6 Neo เนี่ยโปรโมชั่นมันอยู่ที่ราคา 4,000 ถึง 5,000 ผมเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างให้นะครับนี่ครับตัวนี้บอกเลยว่าลำโพงเสียงดีมากลำโพงคู่เป็นแบบตัว DTS ดีไซน์สวยกันฝุ่นกันละอองน้ำ IP54 ครับตัวนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับผมสามารถสแกนมือที่ปุ่ม power ได้ด้วยผมตัวนี้ซึ่งบอกเลยว่าสัพพีนะเป็นมือที่ใช้งานมาถือว่าคุณสมบัติดีมากครับชื่นชมเลยว่า perfect ครับนี่ครับพอร์ตตามผมให้เราเรียบร้อยผมมีพอร์ตโลฟัง 3.5 นี่ครับลำโพง1ตัว2ตัวหน้าจอให้เรามาก็ถือว่าเยอะผมตัวนี้ให้เรามาคือ120 เฮิร์ตซ์ครับซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอให้เรามาดีมากสแกนด้วยมือบอกเลยว่าเร็วมากครับดูครับปุ๊บโคตรเร็วอ่ะคือ work มากครับซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าหน้าจอ110 เฮิร์ตซ์คือ work จริงครับ ROV 60 เฟรมกับ Unisoc T615 ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงครับใช้งานคือดีจริงครับลำโพงจะอารมณ์เดียวกับตัว Infinix Smart 9 ครับเพราะว่าคุณภาพลำโพงคือเสียงดีจริงดูครับดูเสียงครับเสียงดีมาก
Change, 'cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta
บอกเลยว่าคุณภาพ rate ราคา 2,000 ตัวนี้คุ้มมากครับ Tecno Spark Go 1 แล้วก็ตัว Infinix ผมตัวนี้ Smart 9 ต่อผมถ้าอัปเกรดราคา rate ขึ้นไปเนาะ 2,000 กว่าบาทครับก็คือผมตัวนี้เลยนี่ครับ 2,500 ครับ 2,600 Nubia V60 Design ครับซึ่งเป็นใช้งานมาบอกเลยว่า ROM คือดีมากครับ Nubia ทำ UI ของกล้องบอกเลยว่าสุดจริงดีไซน์มีความสวยงามจริงครับตัวนี้บอกเลยว่า work มากนี่ครับหน้าจอ 90 เฮิร์ตซ์ครับตัวนี้นะซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานได้ดีจริงครับสวยครับดีไซน์มีการออกแบบที่ลงตัวมากเลยครับผมซึ่งพี่ขอชื่นชมเลยว่า Nubia ทำตัวนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับซึ่งพี่ใช้งานมาบอกว่า Nubia ใช้งานดีมากดีจริงครับผมตัวนี้ที่พี่ใช้งานมานะนี่ครับพี่ชอบตรงแบบดีไซน์สีนี้โคตรสวยอ่ะโหอย่างสวยอะครับผมบอกเลยว่าอย่างสวยครับดีไซน์อย่างสวยผมหน้าจอ refresh 90 เฮิร์ตซ์ผมให้เรามาครับซึ่งบอกเลยว่า touch กดสับพีนะรู้สึกว่าเพียงพอ ROM ให้มาเยอะมาก256 จิกครับกับหน้าจอ IPS ตัวนี้ผมหน้าจอพี่ใช้งานมาถือว่าโอเคมาก Unisoc T606 Octa Core กับกล้อง 50 ล้านบอกเลยว่าใช้งานมีความ smooth มากครับซึ่งพีวาวมากกับราคา 2,000 ถือว่าคุ้มจริงครับนะครับผมสูสีอีกตัวนี้คือเป็นตัว ZTE นะผมตัว A73 5G ผมซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานอย่างแจ่มครับแจ่มมากตัวนี้ซึ่งพี่รู้สึกว่าเฮ้ยกับงบ rate ที่พี่ซื้อมา 2,600 บาทนะครับผมพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปให้ผมตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานมาสัปพีนะรู้สึกว่า ROM ดีมาก สเปคกล้องดีจริง กล้องหลังให้เรามาคือเยอะมากครับ กล้องหลังตัวนี้บอกเลยว่าพีรู้สึกว่าพีถ่ายรูปมาตัวนี้ครบจบครับ ใช้งานโคตรดีครับ หน้าจอให้เรา 6.52 นิ้ว refresh การให้คือ 90 เฮิรตซ์ touch กดคือดีจริงครับ เอาตรงว่าดีจริงแล้วก็ผมตัวนี้ใช้ตัว Unisoc T760 Octa Core เล่นเกมบอกเลยว่าเพียงพอกล้องหลัง 50 ล้าน AI Camera ผมตัวนี้บอกเลยว่าฟังก์ชัน Support 5G นำไปใช้ Hotspot ให้กับแท็บเล็ตพวก Xiaomi Pad 6 หรือว่า Pad SE Pad Pro หรือว่าแท็บเล็ต iPad ตัวนี้ก็แชร์ไปได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ ซึ่งไปใช้งานมาบอกเลยว่าใช้งานโคตรดีอ่ะ สเปคบอกเลยว่าเกินคาดครับ เป็น Android 13 ผมตัวนี้เป็นตัวความจุอยู่ที่ 128 จิกครับ บอกเลยว่าสบายหัว หน้าจอพีก็รู้สึกว่า touch กดถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงว่าใช้งานดีครับ แรม ROM สับพีรู้สึกว่าเพียงพอ4จิกบวกเพิ่ม4จิกเนาะตัวนี้นะครับผม ดีไซน์มีความสวยงามกับ rate ราคา 2,000 กว่า รู้สึกว่าคุ้มครับ ต่อไปเนาะราคา rate 3,000 ครับผม 3,000 up เนาะบอกเลยว่าตัวนี้พี่รู้สึกว่าพี่ใช้งานมาถือว่าเจ๋งมากครับ Honor X6B ยังมอบให้เลยครับผมว่ากับ rate ราคา 3,000 กว่าบาท ตัวนี้ยังคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ กับงบที่เราได้มาพีซได้มาประมาณ 3,000 กว่าบาทครับ บอกเลยว่าคือมันใช้งานแล้วมันมีความ smooth ของตัวนี้มากครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเฮ้ยสเปคกับราคาถือว่าเกินคุ้มจริง แรม6จิกบวกเพิ่มอีก6จิกกับ ROM 128 body มีความอึดความทนของการดีไซน์ครับ สวยจริงครับดีไซน์อ่ะ บอกเลยว่าดีไซน์สามารถทนแรงกระแทกผมตัวนี้ 1.5 เมตรได้ด้วย กล้องหลังครับผมสับพีนะ กล้องหลังตัวนี้บอกเลยว่าสีสันในกินโทนของกล้อง ซึ่งพีใช้งานมา AI เป็นตัว Ultra Clean 50 ล้าน กล้องถือว่าสุดจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานคือเจ๋งจริงครับนี่ครับพี่ให้ดูผม หน้าจอ refresh ในการ touch คือตัวนี้ครับผม 6.56 นิ้วครับผม 90 เฮิรตซ์ touch กดคือดีจริง แล้ว CPU ผมบอกเลยว่าตัวนี้ CPU คือดีจริงครับ Helio G85 Octa Core ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้จบครบครับ ดีไซน์สวย ถ้าใครมองหางบ 3,000 กว่าบาท Honor X6B หรือว่าเจ้าตัว POCO นะผมตัว 465 หรือว่า POCO M6 Pro ถ้ารุ่นท็อปไปอีกเนาะหรือว่า Honor X7B X8B พี่จะขอแนบลิงก์ตระกูล Honor ที่ลดราคาใต้คลิปให้นะครับบอกเลยว่าใช้งานมาตัวนี้คือจบคือครบครับ โคตรใช้งานดีเลย แบบไม่อวยเลยคือว่าใช้งานดีจริงครับ ดีมาก อันนี้บอกเลยว่าไม่อวยเลยคือใช้งาน perfect ครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ชอบหน้าจออ่ะ หน้าจอสู้แสงดีมากครับ คือหน้าจอแบบสู้แสงดีจริงอ่ะลำโพงหนึ่งตัวก็ถือว่าขับเสียงออกมาได้อย่างดีนะ ซึ่งพีไปถ่ายรูปมาครับ บอกเลยว่า skin tone ของกล้องสับพีนะรู้สึกว่าใช้งานโอเคมากครับตัวนี้ work ครับสับพีรู้สึก work นะ แนะนำเลยว่า 2,000 กว่าบาท Honor X6B คุ้มครับแต่ถ้าอัปเกรดไป 4,000 กว่าบาทก็ Honor X7B Honor X8B พีขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้นะครับ มาดูว่าราคา rate ผมตัว 3,200 ที่พีซื้อมา Infinix ตัวนี้ผม Hot 50i ซึ่งเป็นรุ่นน้องจาก Hot 50 ครับ ซึ่งพินใช้งานมาของตระกูล Infinix รู้สึกว่าตัวนี้กล้องดีมาก กล้องหลัง 48ผมตัวนี้เป็นเลนส์ IMX ผมตัวนี้นี่ครับ 682 ซึ่งกล้องหลังบอกเลยว่าใช้งานได้เจ๋งจริงครับ ครับผมหน้าจอให้เรามาก็ถือว่าเยอะนะสับพีรู้สึกว่าหน้าจออ่ะ skin tone ดีมากครับ และสีสันถือว่าสู้แสงดีมาก หน้าจอ 6.67 นิ้ว refresh การ touch คือ 120 เฮิรตซ์ครับ บอกเลยว่า touch ดี แจ้งเตือนดี กล้องหลัง skin tone คือดีจริงครับ body กันฝุ่นกันละอองน้ำ IP54 ด้วยลำโพง 2 ตัวเป็นแบบ DTS นะครับ มันจะสูสีกับตัว Smart 9 ครับ ดีไซน์ครับ ซึ่งถือว่าสับพีนะ รู้สึกว่ามันมีความสวยงามแบบตัวนี้ มันน่าใช้งานมากจริงๆนะสำหรับผมนะ ใช้งานดีมากนะครับผมสแกนมือบริเวณที่ปุ่ม power ด้านข้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม สเปคกล้องก็ถือว่าโอเคนะ พี่ใช้งานมาครับผมตัวนี้นะครับ ถ่ายอาหารถ่ายคนต่างๆครับ รู้สึกว่ามันถ่ายและ skin tone ของการใช้งานตัวนี้เพียงพอมากครับ โคตรใช้งานดีเลย perfect ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าถ้าพี่นะ กล้องหน้ากล้องหลัง skin tone ถือว่าดีมากครับ เกินคุ้มครับ เกินคุ้มตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานดีจริง ตัว Infinix สำหรับใครชอบ Infinix เนาะ Infinix Hot 50i ครับ ตัวนี้ถือว่าดีมาก body มีความสวยงามครับ นี่ ต่อไปครับ ราคา rate ประมาณ 3,000 กับเจ้าตัว Redmi 14C ครับ CPU สับพีนะ รู้สึกว่าให้มาถือว่าโอเคมากครับผม body ในการดีไซน์บอกเลยว่าตัวนี้พีใช้งานมา happy มาก ใช้งานโคตรดีครับ แรม6จิกบวกเพิ่ม6จิกสับพีรู้สึกว่าเพียงพอมาก กล้องหลัง 50 ล้าน หน้าจอ 110 เฮิรตซ์บอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานดีมาก คือหลายคนอยากไปชมคลิปตัวเต็มเนาะพีลงคลิปให้ดูผมย้อนไปดูที่คลิปพีได้ช่องพีได้ผม ซึ่งบอกเลยว่ากับราคา rate 3,000 ที่พีจริงๆพีซื้อมา 2,900 นะ แต่ตอนนี้ราคาอาจจะอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทครับ รู้สึกว่าใช้งานดีนะตัวนี้บอกเลยว่า perfect มากนะครับ ดีไซน์โคตรสวยอ่ะ ดีไซน์อย่างสวยครับ ดูครับว่าดีไซน์ในการเล่นแสงอ่ะ มันโอเคมากครับ ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกว่า happy จริงตัวนี้ผม work มาก work มาก work work จริงครับ ตัวชิปก็ดีด้วยมาดูผมตัวนี้ที่พีรู้สึกว่าพีใช้งานมา happy มากครับผมสำหรับเจ้าตัวที่เป็น POCO M6 หน้าจอ Full HD Plus 6.79 นิ้วอ่ะ ซึ่งบอกเลยว่ากล้องหลังตัวนี้ผมให้มา 108 ล้าน ชาร์จเร็ว 33 ชาร์จเร็วตัวนี้ผม 35 18 วัตต์สพีนะ รู้สึกว่าใช้งานมา 18 วัตต์ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค อันนี้ให้มา 33 ซึ่งบอกเลยว่ายังไงถ้าใครเป็นสายของตัว Xiaomi Poco M6 ตอบโจทย์มากครับไม่ว่าจะเป็นตัว Poco M6 Pro หรือว่าตัวที่เป็น Xiaomi 5 ตัวนี้ใช้งานโคตรดีครับ ซึ่งพีเคยรีวิวแบบตัวเต็มให้ดูแล้วย้อนกลับไปดูผมซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์มีความสวยงามมากเวลาจับครับ มันจะรู้สึกว่าสีอ่ะ แล้วแต่คนชอบครับตัว C ตัว 14C ก็ใช้งานดี ตัวนี้กล้องบอกเลยว่าดีมาก 108 ล้าน skin tone ดีมากครับ ซึ่ง body ในการดีไซน์รู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับผมตัวนี้ใช้งานดีนะ ซึ่งบอกเลยว่า perfect มาก ตระกูล Xiaomi อ่ะ Android 14 ด้วย Hyper OS ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงนะครับ แล้วก็ผมมันจะมีตัวใหม่เนาะ Xiaomi ที่เป็นแบบว่า 14T อย่างเงี้ย ถือว่าโอเคมากสำหรับพีครับพีก็ชอบรุ่นท็อปใช้งานดีอยู่แล้วแหละ แต่ROM Xiaomi เนี่ยถือว่าแจ้งเตือนดีมากครับ ชื่นชมเลยว่า Poco M6 เนี่ย พี่ใช้งานมาประมาณ 1-2 เดือนรู้สึกว่า มันน่าใช้งานครับ แล้วมันใช้งานได้ดีจริงสำหรับใครชอบ POCO เนาะโค้ดแอปได้สบายหายห่วงครับสมสำหรับใครสายราคา rate 4,000 ขึ้นเนาะนี่ครับ ตัว Realme 11 5G P ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคครับ แต่พี่นำว่าเจ้าตัว Realme 12X 5G หรือว่า Realme 13 ที่จะขายในอนาคต Realme 12X 5G บอกเลยว่าราคา 4,000 กว่าบาทคุ้มมาก มันจะตัวใหม่กว่าตัวนี้ผมแต่ CPU ความเร็วความแรงก็ดีกีครับผมเหมือนกันเลย แนะนำว่าเจ้าตัว Realme นะผมตัว 12X 5G หรือว่า Realme 12 12 Pro ถือว่าคุ้มครับ หรือว่าใครชอบตระกูล Oppo อันนี้คือเรา Oppo นะ เดี๋ยวมี Realme กับ Oppo นี่ตระกูลเดียวกันครับ Oppo ก็ถือว่า ROM ดีนะ Oppo A3X ใช้งานมาโคตรดีกับในราคา 3,000 กว่าบาทครับผมเดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้นะครับ แล้วก็ Oppo A3 Oppo A3 Pro ตระกูล Oppo เนี่ย ROM ดีครับ เดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์โปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปให้บอกเลยว่าใช้งานมา perfect จริงครับ ROM มีความ smooth มาก ซึ่ง P ใช้งานของตัวนี้มา ตั้งแต่นานครับ เอาตรงนั้น P ใช้ Oppo กับตัวนี้ อันนี้ P เป็นเครื่องที่ P ใช้งานนะผมตัวนี้ใช้ดีมาก Realme ทนจริงกับ Oppo อ่ะ <laughs> คือไม่อวยครับผมใช้งานดีจริงครับ นี่ครับ กับราคา 4,000 กว่าบาทเนาะนี่แล้วก็ Redmi Note 13 ก็ถือว่าใช้งานดีครับ กับ rate ราคาแบบประมาณ 5,000 4,000 ครับนี่ครับผมถ้าใครสาย gaming phone ครับ กับ rate ราคามัน 5,000 ถึง 6,000 เจ้าตัว Nubia Neo 2 5G ครับ เล่นดีมาก มีปุ่ม trigger Unisoc T820 Octa Core CPU บอกเลยว่าเร็วแรง หน้าจอ 120 Hz ลำโพงคู่ DTS X Ultra บอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานโคตร perfect ครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้ถือว่าสำหรับพี่นะ ถือว่ามันโอเคมากครับ พี่ชอบในการเปิดเครื่องครับผมตัวนี้ รู้สึกว่าจะเป็นแนวไซไฟ UI ของตัวนี้ ซึ่งพี่ใช้งานตั้งแต่มันเปิดตัวเล่นเกม ROV 60 เฟรมดีมาก PUBG gyro ถือว่าดีครับ เกม Free Fire สำหรับพี่รู้สึกว่าหายห่วง เกมตัว Genshin Impact พี่ตั้งค่าโดยการกดปุ่ม Trigger LR ถือว่าโอเคมากครับ บอกเลยว่าเกินคุ้มจริง โคตร work สำหรับพี่นะ รู้สึกว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้ใช้งานโคตรดีสำหรับใครผมสายกล้องเนาะอันนี้ขอเสริมให้นะผม Nubia Focus นะผมตัวนี้ Pro 5G มันจะมี Nubia Focus ธรรมดานะครับ เดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อและโปรโมชั่นให้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือพี่ใช้งานมาชอบมากมันมีshortcut นะผมในการเข้ากล้อง ซึ่งพี่รู้สึกว่าเป็นมือถือที่มันน่าใช้งานและ UI ของกล้องบอกเลยว่าสุดเจ๋งจริงครับ พี่ชอบผมในการใช้ UI ของนี้ครับผมพี่ผมจะขอเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับนี่ครับผมดูครับผมมันมีปุ่ม shortcut เข้ากล้อง work มากครับ คือ work ครับแล้วมันผมจะมีปุ่มเนี่ยครับเซ็นเซอร์ในการกดชัตเตอร์ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรแจ่มครับ โคตรแจ่ม คือแบบ UI แบบกล้องหลังอ่ะ UI ในการใช้งานโคตรเยอะ 108 ล้านอะไรต่างๆครับ ตัวนี้ถ้าใครสายกล้องกับงบราคาแบบสุดคุ้ม ตัวนี้บอกเลยว่าจบหน้าจอ touch ดีมาก สีสันดีมากครับนูเบียทำมาได้อย่างโอเคมากครับนี่แหละผมพีใช้งานมันจริง ที่พี่แนะนำคือมันคุ้มครับ ทุกลิงก์เนี่ยพี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อให้ผมบอกเลยว่าทั้งหมดที่พี่แบบซื้อมาเองรีวิวเอง มันคุ้มจริงครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆครับผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ซื้อมาใต้คลิปแล้วก็แท็บเล็ตเนาะพวก B-Max พวกเทคร้านต่างๆครับผมแท็บเล็ตใส่ซิมได้ก็ถือว่าใช้ดีหรือว่าเจ้าตัวแท็บเล็ตที่เป็นแบบว่าของตัว Xiaomi หรือว่า Honor นะผมใช้โคตรดีเลย บอกเลยว่าที่พีรีวิวจากใจจริงเลยว่าทั้งหมดที่พีมา คือมันสุดคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับนี้ขอบคุณครับ